สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยฮะวันนี้ก็มารับลมเย็นๆกับผมเวลาประมาณ 6:15 นาทีนะครับคลึ้มมาตั้งแต่บ่ายแต่ก็ยังไม่ตกไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับใครที่ <coughs> อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับดูแลตัวเองด้วยนะโดยเฉพาะชาว2ล้อเนี่ยนะครับเดินทางยังไงก็พกร่มพกเสื้อกันฝนลดความเร็วลงให้มันช้าลงกว่าเดิมสักประมาณ 20-30% นะครับเป็นห่วงเป็นใยทุกคนเสมอทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วอย่าพลาดกันเลยนะฮะใครที่ยังไม่ได้รับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันมีไหมเอ่ยถ้ายังมีอยู่เข้าไปเอาด่วนเลยนะครับไปแคปหน้าจอไปก๊อปปี้กันไว้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้แหละเข้าไปเลยหรือง่ายๆใน Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP โพสต์ปักหมุดไว้จิ้มเข้าไปครับจะมี รายละเอียดต่างๆทั้ง3รุ่นนะครับรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่กันนะฮะโอเคนะครับวันนี้ก็รีบมาแจ้งกันเอาไว้พร้อมทั้งเนื้อหาที่เตรียมมาก็คือจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Red Bull Ring นะฮะในออสเตรียสนามที่ 10เราจะไปดินแดนแห่งกระทิงดุกันนะครับมันดุหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า เห็นรูปกระทิงนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของทางสนามแห่งนี้เนี่ยเป็นรูปปั้นที่แบบไม่ใช่ปูนปั้นนะฮะไม่รู้เขาอะไรทำก็สูงต่างงานนะครับเกือบ20 เมตรกันเลยทีเดียวมาดู layout นะครับพร้อมทั้งบทวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับจะได้ดูการแข่งขันได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเนาะ ในที่นี่นะครับก็ เอาเล่าเรื่องของดินฟ้าอากาศก่อนดีกว่าเมื่อกี้นี่ผมแอบไปส่องดูนะครับปรากฏว่าวันศุกร์จะมีฝนประมาณ 80% โอ้โหนะฮะบันเทิงเลยวันศุกร์ซ้อมช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเป็นรอบ FP นะครับตัดสินเข้า Q2 ซะด้วยแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย แดดเปรี้ยงแดดจ้าเอ๊ะมันจะเอาอะไรยังไงกันแน่นะหรือว่ามันจะเป็นเหมือนกับที่อังกฤษในซิลเวอร์สโตนเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนหรือเปล่าก็ค่อยลุ้นกันต่อไปพยากรณ์อากาศบางทีก็ใช่ว่าจะแม่นยำ 100% เสมอไปซะที่ไหนเล่าถูกไหมฮะ พูดถึง layout ของสนามนะครับที่นี่ก็คือเป็นสนามที่มีความยาวทั้งสิ้นประมาณ 4.3 กิโลเมตรถือว่าค่อนข้างสั้นครับไม่ได้สั้นที่สุดนะแต่ค่อนข้าง ความกว้างของ track ซ้ายไปขวาขวามาซ้าย 13 เมตรอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แคบที่สุดแต่ก็ค่อนข้างแคบครับ ทางตรงแค่620 กว่าเมตรอันนี้เป็นทางตรงที่ไม่ยาวนะ แล้วก็ <coughs> มีทั้งหมดเนี่ย11 โค้ง ตามจริงมันก็เหมือนเป็น10 โค้งแต่ปีแล้วเขาแก้ไข layout ใหม่โค้งที่2เนี่ยเขาดัดแปลงให้กลายเป็นงูลอยน้ำนะครับจากที่มันจะเป็นงูแบบ ว่ายน้ำตรงๆเนี่ยตอนนี้เป็นงูแบบเล่นตูดสะบัดตูดหน่อย <laughs> ก็เลยกลายเป็นโค้งที่2เป็นเขาเรียกเป็นโค้ง 2A กับ 2B นะครับเอาง่ายๆว่ามีแค่11 โค้งนั่นแหละ ก็ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยอยู่เมื่อเทียบกับความยาวสนามเนี่ย11แล้วก็จะเป็นสนามที่ เป็นสนามแห่งความเร็วเลยนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าโค้งต่อเนื่องเนี่ยจะไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นทางตรงแม้จะเป็นทางตรงที่ไม่ได้ยาวนะฮะแต่ เป็นทางตรงที่บิดมากันได้เต็มที่แล้วก็เข้าโค้งโค้งเดียวอย่างเงี้ย เป็นสนามแห่งความเร็วสูงสนามหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ ตรงนี้เนี่ยนะครับชัดเจนว่าดินฟ้าอากาศมันก็มีผลเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาเราได้เห็นว่าแบรดบินเดอร์ทำอะไรไว้คงยังไม่ลืมใช่ไหมครับ บินเดอร์ก็เอายาง slick เนี่ยไปสู้กับฝนตกในตอนนั้น เพราะว่าที่นี่คือ home race ของทางค่าย KTM เขาครับค่ายส้ม แฟนๆก็คงจะเข้าไปดูเข้าไปชมอะไรกันแบบว่าหนักหน่วงเต็มที่นะครับเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน character รถแบบไหนครับจะได้เปรียบในที่นี่ถ้าว่าตาม layout ที่ผ่านมานะฮะ ก็คือจะต้องเป็นรถที่มีพละกำลังอัตราเร่งที่สูงจัดจ้านครับเพราะว่ามันมีเนิน มีการขึ้นเนินมีการดันเนินเนี่ยโอ้อยู่เยอะหลายจุดกันเลยทีเดียวละ ดังนั้นอัตราเร่งดีๆนะครับมีโอกาสนะครับที่จะเร่งแซงหรือว่าฉีกหนีได้โดยง่าย 2ก็คือการเบรกครับ การเบรกจะต้องดีจะต้องเนียนกริบเพราะว่าต้องใช้เบรกหนักพอสมควรในที่นี่ ไอ้เรื่องอย่างแรกเนี่ยยังพอเกี่ยวกับรถนะ แต่อย่างหลังเนี่ยจะมีเรื่องของ skill การขับของนักแข่งนี้เข้ามาด้วย ดังนั้นพิจารณาดูที่ฮะว่ารถค่ายไหนน่าจะมีอัตราเร่งโดยเฉพาะในรอบต้นกับรอบกลางเนี่ยจัดจ้านน่าจะได้เปรียบ ลองเดากันไปฮะ คงไม่ใช่ยามาฮ่าแน่ๆหรอกมั้งหรือว่าใช่อยู่ <laughs> แล้วก็เรื่องของการเบรกนักแข่งคนไหนที่ว่าเบรกได้เนียนจัดเบรกได้สุดจัดจริงๆถ้าเกิดว่าคนนั้นอยู่ในใจคุณนะครับเขาจะทำผลงานได้ดีไหมถ้าเขาอยู่ในรถที่มันพร้อมก็โอเคชัดเจนนะครับว่าก็คงจะทำได้ไม่ยากนักแต่ถ้าเกิดว่าเบรกดีแต่พละกำลังรถมีน้อยอันนั้นก็หายใจกันยาวๆหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ที่นี่เขาจะแข่งขันกันทั้งหมด 28 รอบ สำหรับ MotoGP Moto2 ก็ 25 Moto3 ก็ลดหลั่นกันลงมา 23 Sprint MotoGP ก็จะแข่งขันกัน 14 รอบครับก็ถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะ <coughs> แล้วก็มันจะมีอะไรที่ให้ได้ติดตามในตรงนี้กันบ้างหนึ่งละ เด็กถิ่นจะพังงาดได้ไหมหลังจากที่เซอร์ไพรส์แฟนๆนะครับ แบรดบินเดอร์เนี่ยแล้วก็แบรดก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะในสนามที่ผ่านมากับโพเดียมอันดับ 3 ครับ แจ็คมิลเลอร์ออกตัวได้ดีเหลือเกินแต่หลายครั้งหลายคราวยืนระยะไม่ได้ นะครับไอ้แจ็ค5รอบมีใครตั้งเอ่ย <laughs> หลายๆคนก็เริ่มที่จะล้อนะครับดังนั้นแจ็คจะเกิน5รอบได้ไหมในที่นี่ก็ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของเด็กถิ่นแล้วก็ไม่ใช่นะฮะเด็กถิ่นไม่ใช่แจ็คนะครับคือรถ ค่ายนะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นในเรื่องของ ผลคะแนนด้วยนะครับที่แบรดบินเดอร์ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์โลกอยู่เหมือนกันนะครับจะว่าไปนะฮะใน top 4 top 5 ได้อยู่ อาพิเลียมั่นใจเหลือเกินแต่มีสิ่งที่ต้องค้างคาที่จะต้องแบบว่าได้รับการสาสาง โอลิเวล่านั้นดวลกับเพื่อนร่วมทีมคนเก่า ก็คือแบรดนี่แหละแต่กลายเป็น KTM ที่ดีกว่าในสนามซิลเวอร์สโตนดังนั้นโอลิเวล่าประกาศกล้าวออกมาแล้วนะครับว่าจะต้องสานต่อความสำเร็จให้ได้มาดูซิว่าจะแก้มือได้สำเร็จไหมทั้งทีมหลักทีมรองครับ ที่นี่อาพิเลียก็ถือว่า ในปีนี้พละกำลังก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าดูคาติสักเท่าไหร่นัก ก็อยู่ที่ skill การขับของนักแข่งแล้วละรวมทั้งเรื่องของดินฟ้าอากาศที่มันจะไปมีผลยังไงกันหรือเปล่า ถ้าทำนายไว้แม่นนะครับพยากรณ์อากาศเนี่ยโอเคไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> ก็คือวันเสาร์เนี่ย sprint ฝนไม่มา วันอาทิตย์ก็ฝนไม่มาแต่คุณจะมีปัญหาว่าคุณจะหลุด Q2 ยังไงกันหรือเปล่าซึ่งตรงนั้นถือว่าสำคัญครับ แล้วก็ มาที่ดูคาติ มีหลายคนนะครับที่พลาด ไม่มีแต้มไปอย่างน่าเสียดายพลาดเองแล้วก็เจอปัญหาทางเทคนิคอย่างอเล็กซ์มาเคสอย่างเงี้ยนะครับอยู่ๆรถมีปัญหา มาโก้เบเจกี้ก็วิจัยกรวดไปเอง มาตินก็ถือว่าพลาดเองในช่วงต้นเกมเปโก้ลอยตัวเลย สนามนี้นะครับมอง character แล้วคงไม่ต้องเดาให้มันยุ่งยากปวดสมองหรอกดูคาติคงแข่งกันเองเหมือนเดิมละแต่นะครับ มีศักยภาพกันหลายคนเลยทีเดียว ค่ายอื่นจะสอดแทรกไปได้แค่ไหนนี่คือน่าสนใจฟรานเชโกบัญญาย่านะครับคนที่เรียกว่าเบรกได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะ แต่นะครับปรีลาการเรียกว่า บิดการอะไรเนี่ยอาจจะมีคนที่บิดได้โหดกว่าเขาแต่ถ้าโดยรวมโดยเฉพาะในเรื่องของการเบรกผมว่าเขาเนี่ยกินยากนะดังนั้นก็น่าสนใจว่าดูคาติอย่างน้อย4คน5คนนะครับ ก็คงจะต้องแข่งกันเองใครจะพลาดก่อนกันก็จับตามอง ในขณะที่ Honda นั้นเตรียมตัวนะครับการกลับมาของจอห์นเมียของมาร์คมาร์เกซ เขาไปไหนฮะเธอถึงได้กลับมาเขา บาดเจ็บไง <laughs> แล้วก็กลับมาแต่กลับมาพร้อมกับ แพ็กเกจใหม่ ตามจริงมันก็ไม่เชิงใหม่หรอกเพราะว่าให้นาคากามิไปลองแล้วในสนามที่ผ่านมา แต่นักแข่งชาวญี่ปุ่นก็ลองไม่ได้ข้อมูลอะไรมากมายนักเพราะว่าดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจ ดังนั้นก็เลยทีมโรงงานละครับคราวนี้ ทีมโรงงาน จะได้แพ็กเกจ aero ตัวใหม่ไปซึ่งมีการล้อกันขำๆกันเล่นว่านี่มันโคลนนิ่งดูคาติกับ KTM ชัดๆเลยนี่นา แล้วแต่จะมองกันไปเนาะ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่นะครับถ้าฝนมามันจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า <laughs> ถ้าฝนมาในวันศุกร์เนี่ย2รอบเนี่ยคือตามจริงข้อมูลมันต้องลองตั้งแต่ FP1 เนี่ยนะครับแต่ถ้าฝนมาปุ๊บก็ไม่ต่างอะไรกับนาคากามิหรอก ออกทะเลตามเคยไหมก็ต้องมาลุ้นกัน ในฝากฝั่งของทางยามาฮ่าหลังจากจัดหนักจัดเต็มนะครับเจ้าแฟฟาวิโอควาตาราโรเนี่ยถึงขนาดยื่นคำขาด แกมขู่ๆไปถึงต้นสังกัดเนี่ย ลินจาวิทออกมาตอบกลับทันควันนะครับว่ามีโอกาสที่จะเสียแฟบไปเหมือนกันในอนาคตดังนั้นต้องรีบเร่งเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์ในการพัฒนา นะครับให้ความหวังกับ FC ของ Yamaha ไปอีก ก็มาดูนะครับว่าแพ็กเกจใหม่ที่ใช้ใน Silverstone เนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะในการแข่งขัน เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของการ qualify การคัดเลือกยังไม่ดี ตรงนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญสำหรับนักแข่งทุกคนย้ำเลยนะครับ ย้ำเลย เพราะว่า qualify ครั้งเดียวเนี่ยเอาไปตัดสินทั้ง sprint ทั้ง main race เลยทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เนี่ยถ้าคุณพลาดคือพลาดเลย แต่ถ้าคุณทำดีก็คือเหมือนยิงปืนนัดเดียวเนี่ย ได้โอกาสได้อะไรงามๆสองต่อกันเลยทีเดียวฮะ ไม่เฉพาะแค่ทีมที่เสียเปรียบหรอกทีมที่ได้เปรียบเขาก็ต้องการ grid start ที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้นะครับ การควบคุม control เกมได้ง่ายขึ้น นะครับเอาย้ำนะครับตารางเวลาการแข่งขันที่ผมโพสต์ไว้เป็นเวลาในบ้านเราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรนะฮะช่องทางรายละเอียดต่างๆอยู่ในนั้นหมดแล้วคลิกเข้าไปดูเลย Facebook Fanpage นะครับจิ้มเข้าไปในโพสต์ปักหมุด ใน YouTube ก็หน้าชุมชนตรงนี้นะครับไปรอดูนะครับว่าที่วิเคราะห์กันไว้เนี่ยจะมีอะไรได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสารยังคงส่งผ่านนะฮะมาให้ทุกคนได้อ่านกันอยู่มากมายในทุกวัน ใครมีเวลาก็ไปอ่านได้นะครับใน2ช่องทางเหมือนเดิมนั่นแหละหน้าชุมชนตรงนี้ YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับโพสต์รายงานกันวิเคราะห์กันไปบางข่าวก็มาช้าบ้างมาเร็วบ้างแต่พยายามจะเอาให้ได้อรรถรสนะครับอ่านแล้วรู้สึกว่าโอเคได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่ผมพยายามจะทำแต่ถ้าบางท่านมันไม่มีเวลาจริงๆยุ่งกับภารกิจกับหน้าที่การงานรอพี่ปุ้ยมา สรุปทีเดียวดีกว่าฟังเข้าใจง่ายนะครับเอาแบบเพลินๆฟังภาษาบ้านๆกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเรื่องของการอ่านด้วยบางท่านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับติดตามผมได้ทุกช่องทางทุกวิธีการที่ผมนำเสนอไปหรือจะให้ดีติดตามทุกแพลตฟอร์มนั่นแหละจะดีมากเนาะและถ้าใครที่เป็นนักช็อปออนไลน์อยู่แล้วนะครับต้องการที่จะซื้อของนะครับของใช้ส่วนตัวของอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างแหละผมเนี่ยโพสต์ลงไปทุกวันนะ นั่นก็คือเป็นช่องทางการสนับสนุนผมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันผมก็จะได้ค่านายหน้าตอบแทนมานิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะก็นะครับจบครบไม่ครบอย่างไรก็เพิ่มเติมกันได้ในคอมเมนต์เช่นเคยนะครับทุกคนตอนนี้ดินฟ้าอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจนะหลายๆพื้นที่ก็คงจะไม่ต่างจากบ้านผมหรอกนะครับครึ้มมาจะตกหรือไม่ตกยังไงเนี่ยบางทีตกหนักบางทีตกน้อยนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยพรุ่งนี้จะได้มาเจอกันใหม่เหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ